ผมซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาสุ่มตู้ไคโดกันนั่นเองนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเรามีเพชรอยู่ประมาณอ่า หนึ่งพันสองร้อย นะฮะก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกนะฮะเดี๋ยวไปซื้อรหัสดองเพชรมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับผมซึ่งพันพันสองเนี่ยผมคิดว่ามัน มันน้อยไปหน่อยนะครับผมแล้วนี่เป็น ไอ ดี แบบว่า ไอ ดี ลองด้วยนะก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไอ ดี หลักผมมีอยู่ หนึ่งพัน เพชรถ้าอยากให้ผมสุ่มก็ จริงๆเนี่ยผมคิดว่าสุ่มอยู่แล้วนะเพราะว่าผมจะเอาไปทำเหรียญไคโดนะเพราะว่าผมยังไม่มี อี เอ็กซ์ ไคโดเลย นะน่าจะเป็น อี เอ็กซ์ ป่ะตัวนี้ใช่ใช่ใช่แหละนะมันเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะเพื่อความแน่ใจแต่เราดูก่อน อี เอ็กซ์ นะ ศูนย์จุดสอง อ่าประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม ไปรอบแรกนะครับ อ่ารอบแรกก็เกลือนะฮะอย่างนี้คือเกลือนะ อืมเพราะว่ามาตัวเดียวเนี่ยเกลือแน่นอนครับ เราได้ตัวนี้มาด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่า มันการันตีเท่าไหร่นะครับหรือไม่มีน่าจะมีแหละนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คือเกมเขาใจดีนะครับ ซึ่งถ้าผมถ้ามันเดี๋ยวนะมันได้รอบละเท่าไหร่อ่ะ ได้รอบละเก้าใช่ไหม เดี๋ยวผมขอคิดเลขเร็วแป๊บนึงนะ ซึ่งอันนี้มันต้องใช้ประมาณอ่าสองร้อย กับ สองพัน โอเคซึ่ง <coughs> ใช้ สองพัน เพชรนะใช่ไหม ไม่รู้อะแต่ก็ สองพัน เพชรก็โอเคนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ <coughs> คิดว่าน่าถ้าเกิดว่ามันได้ก็โอเคอันนี้คือ ก็มีโอกาสได้แต่เราข้ามมาเลยแล้วกัน อืมช่วงนี้รู้สึกเกลือนะเอาจริงๆ โคตรเกลือเลย ที่จริงผมเอาแค่ตัวไคโดอย่างเดียวก็พอนะไม่ได้จะแบบว่าเอาเวลร้อยนะครับคือผมอยากได้เหรียญมันนะฮะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นเกลือนะ โคตรเกลือเลยที่เอาจริงๆแม่งเกลือมาก สามรอบแล้วยังไม่ได้เลย ไป รอบที่สี่ฮะ โอเค อ่ะ ขยับมาเป็นกล่อง ไม้นะโอ้โหธงดำ โอ้ยเกินไปเปล่าสี่รอบแล้วนะไม่ได้เลยนะ สี่ดาวสักตัวยังไม่ได้เลย ไม่เป็นไรทุกคนผมคิดว่า เรายังรับได้อยู่ เพราะว่า เพชรเรายังไม่ตกพัน ถ้าตกพันนี้คือเราแบบ เราเริ่มคิดแล้ว ต้องเริ่มคิดแล้ว โอเคมากับแฟรงกรี่นะ อุ๊ย มาแล้วฮะ กล่องทอง ธงแดง อืม ก็ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ นะทุกคน ถามว่ามีโอกาสไหม มันก็มีโอกาสนะเว้ย แต่ว่า มันมันน้อยอ่ะ โอเค สายหมัด ไคโดสายวิ่งนะครับ โอเค เราต้องลุ้นสายวิ่งนะ โอเค มาครับ สายหมัดไม่ใช่นะ อ๋อ เป็นอุลตริใช่ไหม อุลติหรือเปล่า เออ อุลตริ ก็น่าจะมีอีกตัวหนึ่งนี่ไง อุลติใหม่แกะ มา มาสอง สองตัวอีกเหรอ มาสองตัวเลยเหรอ โอเค มา รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่า ขอให้ได้ ขอให้โดน โอ้ ข้ามไปเลยแล้วกัน โอเค เกลือมาก ไอ้กล่องของขวัญนี่เอาไปแลกได้ปะวะ ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรนะ มา มากับจินเบะ อุ้ย กล่องทองมานะฮะ ทงทองหน่อย เออ นั่นแหละ สามสอง จี อาร์ ไหม โห ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ นะทุกคน แต่ก็มีโอกาสนะ เอาจริง ภูแดง ก็ ไม่น่าได้นะ ข้ามไปเลย ว้าว วิ ได้เป็นควีนกับ อ่า มันชื่ออะไรวะผมลืม คิงนะ แต่มันมีชื่อเล่นอยู่อ่ะ อ่า อัน อัลเบอร์เหรอ เออ ผมมีตัวหนึ่งแล้วนะ เออ ตัวนี้ก็เก่งนะทุกคน ใช่ แต่ก่อนมันเก่งนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมตามเมตาไม่ทันแหละ เพราะว่าก็เพิ่งกลับมา เล่นได้ไม่นานนะครับ โอเค มากับปูกล่องเงินนี่เราข้ามไปเลยนะ อ่ะ ได้คิงนะฮะ อันนี้คิงจะเป็น ร่างนี้มันไม่เก่งนะ ร่างนี้กระจอกเลย ตอนนี้เราเหลือแปดร้อยกว่าเพชรแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นมีแววของใครเลย ใช่ก็เลยเดี๋ยว ดูก่อนนะครับว่า ไอ้กล่องเนี่ยมันเอาไปแลกได้ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ กล่องอ่ะ มันมันมันไม่ทำอะไร ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ แปดสิบนะ ซึ่ง ถ้าได้มาก็ดีนะ ไคโดอ่ะ แต่ไอ้พวกแบบนี้มันไม่ค่อยมีโอกาสได้หรอก เลลี่เหรอ เอ้ย ก็โอเคนะ เอาจริงๆ เลลี่ก็เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ก่อนนะ เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้คือน่าจะ กากแล้วนะครับ อืม แต่ก่อนนี่คือแบบคนเอาไปเล่นแบบเยอะมากนะฮะ เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีตัวละครแบบ อี เอ็กซ์ นะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีแบบ วิได้ได้เพชรนะ เราก็ได้ไคโดด้วยหรอ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะ แจกเยอะอยู่นะ เออมันได้สิบสองเองนะ เฮ้ยผมว่า อุ้ยได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเราไปสุ่มรหัส อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปสุ่มรหัสหลักของเราโอเคปะ ก็ เราดูได้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ก่อน แล้วก็ค่อยลงติดต่อกันเนาะ โอเค ซึ่งไปสุ่มกันต่อนะ เอาจริงๆก็ ไม่ได้หวังอะไรกับรหัสนี้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับ รหัสนี้ ถ้าได้ก็ดีนะครับ คือถ้าใครอยากได้ก็ เอ่อ เดี๋ยวจะแจกแล้วกันนะ ถ้ามันได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวก็แจกเหมือนเดิมแหละ อืม เพราะว่าก็ไม่ได้เล่นรหัสนี้นะครับ รหัสนี้เป็น Android นะครับ เดี๋ยวเรามา อ่า ให้รหัส แบบ iOS ด้วยนะครับ โอเค ได้คิงอันนี้มา ถือว่า เอาไปเล่นแก้ขัดได้ก่อนนะครับ เอาไปแก้ขัด มันเก่งนะครับ อุ้ย อุ้ย มา ก็มาดิ ได้ค่ะ เอ้ย ไม่คิดว่าจะได้ ได้เฉย สุดยอดทุกคน โอ้โห สามตัวเลยอะ เกินไปเปล่า ใจดีนะเหลือรอยเพชร เฮ้ย ได้เฉยทุกคน โอเค ไม่แย่ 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 พัน พันหนึ่งนะครับ สุ่มไปได้มา โอเค เราข้ามรัวๆเลยแล้วกัน ได้เช็คมาหนึ่งตัว คิงเราตอนนี้เวลแปดสิบห้านะครับ ก็เอาไปเล่นได้อยู่ แต่ไคโดเวลหกสิบมันน้อยไปปะ เฮ้ย แต่ว่า มีเศษทองอยู่นะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมอัพให้เลยแล้วกัน เพราะมันเป็น อี เอ็กซ์ คือไม่อัพมันก็ไม่ได้ปะ โอเคคิงมา อย่างละแปดห้านะ สองตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปแลกก่อนแล้วกัน แลกเศษน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแลกเศษอย่างเดียวเลยแล้วกันนะ ของขวัญเนี่ยหายยังไงวะ มันน่าจะมีในภารกิจอยู่นะ ไม่น่าจะได้สุ่มอย่างเดียวนะ ถึงได้ น่าจะมีในภารกิจด้วยนะครับ ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเพิ่งมาเลยนะครับ กิจกรรมนี้ โอเค เรามีเจ็ดสิบหกนะครับ ซึ่งเราจะแลกไคโดมา จำนวนนะครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าใช้ได้ แล้วเรามีเศษทองอยู่นะครับ ซึ่งมันจะเหลือประมาณ อ่า สาม ไปสองร้อยแปดสิบ แล้วก็มีนี้อยู่ชิ้นส่วน น่าจะไม่ถึงสองร้อยแปด เออ ไม่ถึงนะครับ สองร้อยแปดสิบ แต่ก็อีกนิดนึงก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราแลกให้เลย น่าจะได้ประมาณเวลเจ็ดสิบแปด เออ ใช่ เจ็ดสิบแปด อืม เอาจริงๆก็เก็บยากนะ ทำเป็นเล่นไป เอ๊ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ใช่ โอเค ก็รหัสนี้มีประมาณนี้นะ มีซันจิ เดวิลแบ็ก แปดสิบ นะ เวลแปดสิบ เอาไปเล่นได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ รหัสนี้